เป็นอีกหนึ่งวันที่พี่ธีเขามาออกกำลังกายค่ะทุกคน นั่นก็คือตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะ ออกกำลังกายยามเย็นนะคะ มาเล่นฟุตบอลที่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ตอนนี้แสงแดดยังไม่ลงนะคะทุกคน ยังมีแสงแดดแรง คุณแม่ก็นั่งไกลๆ หลบอยู่แถว ร่มเงานะคะ <laughs> เข้าอยู่ในโหมดตอนเย็นแล้วค่ะ หลังจากที่แสงลำไรลิบหลี่หายไป ตอนนี้ก็ไม่มีแสงแดดแล้วค่ะ ก็เล่นกันแบบเย็นๆสบายๆ
พี่ธีถอดรองเท้าเล่นอีกแล้ว อยู่ไหนลูก พี่ธีไหนมาดูหน่อย โอ้ยฟ้าชมพูสวยจังเลย ไม่มีครับโอเค
ช่วงเย็นท้องฟ้าสวยมากค่ะทุกคน เป็นฟ้าชมพูสวยมาก
ฟ้าสวยเลยครับ
มืดจนได้ เราก็เล่นจนค่ำมืดนะคะทุกคน แล้วก็กลับบ้าน ดูเครื่องบินบินผ่านหัวทุกวัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดแล้วไปไหน
ไม่แล้วของนายคือ
เออ
ช่วงเดินกลับก็เล่นกันไปคุยกันไปค่ะ
ไปละไปก่อน
ไปละ กดไลค์กด Subscribe ให้ thee danesan ด้วยนะ บาย